พาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดต้องชม ตลอดเที่ยววิถีไทยเลย ตะลุยตลาดถนนคนเดิน วิถีเชียงคาน บ้านไม้เก่าริมโขง วันเสาร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตลาดต้องชม ตลาดถนนคนเดิน วิถีเชียงคาน บ้านไม้เก่าริมโขง จังหวัดเลยนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และคณะ ให้เกียรติเยี่ยมชม ตลาดเย็นชมวิถีไทยเลย ในกิจกรรมพาณิชย์ชวนเที่ยว ตลาดต้องชมทั่วประเทศ ตลอดเที่ยววิถีไทยเลย ตะลุยตลาดถนนคนเดิน วิถีเชียงคาน บ้านไม้เก่าริมโขง หนึ่งในตลาดต้องชม สองร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ โดยมีผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ ผู้บริหารส่วนราชการจังหวัดเลย ผู้บริหารตลาด ให้การต้อนรับ พร้อมรับชมการแสดงต้อนรับจากนางรำร้อยปี เอกลักษณ์ของชาวเชียงคาน ชื่อชุดการแสดง ฟ้อนเบิ่งโขง พร้อมมอบผ้าฝ้ายทอมือ ผูกเอวให้ท่านรองนายก แสดงถึงความเคารพและการต้อนรับของชาวบ้านเชียงคานต่อผู้มาเยือน เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชน เที่ยวตลาดต้องชม เน้นให้เห็นถึงเอกลักษณ์ที่แสดงออกในรูปแบบของสินค้าพื้นเมือง การละเล่นและการแสดง รวมไปถึงทรัพยากรที่มีในท้องถิ่นนั้นๆ เพื่อเป็นการดึงดูดให้กลุ่มคนและนักท่องเที่ยว ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ได้เข้ามาสัมผัสท่องเที่ยวพักผ่อน และได้มีโอกาสไปเที่ยวตลาดต้องชมทั่วประเทศ เพื่อผลักดันให้เกิดการเพิ่มรายได้ ขยายโอกาสให้กับชุมชนให้มากที่สุด